ชุดฟื้นดินเร่งด่วนของเราเป็นจุลินทรีย์นะพี่น้องเกษตรกรขาเป็นเกษตรปลอดภัยนะคะใครที่ทำนาทำไมต้องใช้ชุดฟื้นดินเร่งด่วนใช้สูตรอื่นได้ไหมนาลายพริกแผ่นดินได้ไหมถ้าท่านไม่มีปัญหาเรื่องฟางข้าวไม่มีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งนะท่านก็สามารถใช้นาลายพริกแผ่นดินบิ๊กแจ๊สช่วยได้บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังปกติได้แต่ถ้าท่านกำลังมีปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าลิกงหญ้าลิเกหญ้าหางม้านะคะดินเน่าดินเสียดินเป็นกรดนะคะดินเป็นเชื้อราสารพัดน้ำเสียพี่น้องเกษตรกรท่านจำเป็นต้องใช้ชุดนี้นะจำเป็นต้องใช้ชุดฟื้นดินชุดฟื้นดินนะพี่น้องเกษตรกรเป็นจุลินทรีย์ที่จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายวัตถุอินทรีย์ต่างๆย่อยสลายฟางข้าวย่อยสลายข้าวดีดข้าวเด้งท่านเคยใช้มาทุกอย่างแล้วนะคะไม่ว่าสั่งซื้อในช่องทางไหนนะคะไปย่อยฟางไปย่อยข้าวดีดข้าวเด้งท่านอาจจะผิดหวังบ้างหรือไม่ผิดหวังบ้างก็แล้วแต่ท่านแต่ถ้าท่านยังไม่พอใจถ้าเปิดมาเจอเรานะต้องบอกเลยว่าชุดฟื้นดินเร่งด่วนของเราทำสำเร็จนะพี่น้องเกษตรกรเราทำสำเร็จมานานแล้วนี่เป็นสูตรใหม่ที่เราคิดค้นพัฒนาจากสูตรเดิมให้เห็นผลเร็วขึ้น สูตรเดิมนะสูตรเดิมว่าดีอยู่แล้วแต่อาจจะใช้ระยะเวลาในการหมักสักเจ็ดวันแต่วันนี้นะคะสูตรใหม่ของเราคือชุดฟื้นดินเป็นสูตรเร่งรัดสูตรเร่งด่วนซึ่งเรามีตัว booster คือขวดสีส้มนี่แหละเป็นตัวเร่งด่วนในช่วยเรื่องของการให้ฟางข้าววัตถุอินทรีย์ต่างๆข้าวดิบข้าวเด้งย่อยสลายเร็วขึ้นภายในสามวันพี่น้องเกษตรกรขาเพราะนั้นท่านสามารถทำนาได้เร็วขึ้น